สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะก็ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามาเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะมีแต่โชคมีแต่ชัยรวยๆเฮงๆปังๆเนาะค่ะก็สวัสดีปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องก็ขอ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆปังๆตลอดปีเด้อแต่ตลอดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางเนาะค่ะ ของวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะพี่น้องของคนริมทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ส่งมาให้ แบบด่วนๆเนาะค่ะอยากแบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะในวันที่สิบเจ็ดมกราคมเนาะค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะให้พี่น้องมีโชคมีชัยเนาะค่ะตอนรับปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่า คนริมทางจะมีแนวทางเด็ดๆดีๆขนาดใดมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ คนริมทางก็ได้แบ่งปันเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็ขอขอบคุณ คนริมทางหลายๆเนาะค่ะพี่น้องที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี อย่าให้มีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันที่เนาะค่ะพี่น้องของวันที่ สิบเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องสิบเจ็ด ค่ะสิบเจ็ดมค หกหกนะคะ คนริมทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะคนริมทาง ก็ได้ ให้มางวดแรกเนาะค่ะ ให้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี งวดแรกเนาะค่ะที่แอดได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆปังๆกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลักสิบเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลักสิบบนเนาะค่ะพี่น้อง หลักสิบเนาะค่ะ หลักสิบค่ะ หลักสิบมี เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องมีแปดเนาะค่ะ แล้วก็เก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจเนาะค่ะก็สามารถมาจับเขาคู่กับหลักสิบหลักหน่วยได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วย หลักหน่วยนี้ก็จะมีศูนย์เนาะค่ะมีหนึ่งมีสองเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ จับคู่เนาะค่ะจับคู่บนเด้อค่ะบนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จับคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่ บนเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนเด้อค่ะ ค่ะ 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 คนริมทางบอกว่าจะมีโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะค่ะพี่น้องรอโค้งสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คนริมทางจะฟันธงให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะฟันธงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ให้เหลือเม็ดเดียว เน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องให้เหลือหน่อยที่สุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็ให้มาเต็มชุดก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้มาเต็มชุดก่อนเนาะค่ะ ค่ะเพื่อที่จะให้พี่น้องเอามาพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ ก็วิเคราะห์เบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ คนริมทางก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังนะคะ ค่ะแอดจะอ่านให้ฟังเด้อค่ะสิบเจ็ดมกราคมหกห้าโอ้หกหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะลงเนาะค่ะมีแต่หกห้าเนาะค่ะกับปีใหม่เข้ามากับเป็นพศหกหกเนาะค่ะสิบเจ็ดมกราคมหกหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะพศหกหกแล้วเนาะค่ะคนริมทางเนาะค่ะพี่น้องหลักสิบเนาะค่ะหลักสิบบนเด้อค่ะมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเนาะค่ะหลักหน่วยเนาะค่ะมีศูนย์มีหนึ่งมีสองเนาะค่ะ จับคู่บนนะคะพี่น้องค่ะจับคู่บนก็คือ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะพี่น้อง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะคะพี่น้องค่ะก็พิจารณาเบิ้งนะคะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะของคนริมทางเนาะค่ะพี่น้องก็ได้แบ่งปันมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องคนริมทางเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะของ วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่า คนริมทางจะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับ แนวทางที่ คนริมทางได้จับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สิมีตัวเน้นอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาจับคู่ เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ตัวนี้เด้อค่ะตัวแอดวงไว้นี่เนาะค่ะพี่น้องตัวนี้ก็สิเป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็จะมาเจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะค่ะพี่น้องมักชอบปะเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จะมาแปดศูนย์ก็จะเป็นตัวรองแปดหนึ่งก็จะเป็นตัวรองเนาะค่ะแปดสองก็จะเป็นตัวรอง เก้าศูนย์นะคะพี่น้องค่ะเก้าศูนย์ ค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นี่เนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะดูไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะมักกระจัดคัดกระพานค่ะ แอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักแล้วก็ไปหาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องผู้ละใบสองใบเนาะค่ะ ค่ะเพื่อมีโชคมีชัยนำกับคนริมทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพอแอดลงไปเนาะค่ะก็แจ้งเตือนปิ้งเนาะค่ะให้พี่น้องได้รับชมเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะท้ายนี้เนาะค่ะแอดก็ขอ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะพี่น้องลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนามุ่งมั่นดังใจคิดเนาะค่ะ ค่ะก็ ช่วงนี้ก็ช่วงอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายดีๆนะคะ ค่ะใส่เสื้อกันหนาวหนาๆเด้อค่ะช่วงนี้ก็อากาศหนาวคักแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะใส่เสื้อกันหนาวเนาะค่ะพี่น้องหนาๆเนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้ เป็นไข้เนาะค่ะพี่น้องบ่ได้เจ็บได้ป่วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็รักษาสุขภาพดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆเนาะค่ะอย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันตลอดไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ